สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะคะมื้อนี้สุเจ๊ตังก็ชวนมากินข้าวนำเดียว มาเด้อจ้าภาษาพุทไทยบ้านเจ๊ตังก็เอิ้นว่า ชวนกินข้าวมากินข้าวนำเดียวมากินข้าวนำเดียวก็คือมากินข้าวด้วยกันนะคะมื้อนี้เจ๊ตังก็มีเมนูเมนูอะไรรู้ไหม เมนู เมนูนี่ก็คือตำกุ้ง ตำกุ้งค่ะ กุ้ง แซ่บบ่แม่นลาบเด้อพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นตำกุ้งค่ะ โอ้ยกินก็ได้แซ่บแซ่บมาเด้อกินน้ำเดียวเด้อ อื้อหือกินกับข้าวเหนียวให้มันฮ้อน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดมือ เป็นยังปกติ เมื่อเช้านี้ไปจับที่ดิน ปลูกต้นไม้ อืม แซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน เอาทานแข็งแรงก่อนพี่น้อง วันนี้กะ เป็นวันวาเลนไทน์เนาะค่ะเนาะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์กะ ก็บ่มีหยังมอบให้เนาะค่ะขอ ขอมอบกำลังใจส่งไปให้สุกู้สุคนนะคะเด้อ ช่องเจ๊ตังกะ ที่ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนนั่นแหละค่ะขอให้ทุกคนมีความสุข มีความรักที่สมหวังทุกคนนะคะ มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อ แซ่บแล้วเนี่ย นี่บ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง พริกสามสิบเม็ดยังกูเผ็ดอยู่ไหม ว่าจะไปหาลูกโดดอยู่เนี่ย แซ่บ อืมข้าวติดมือ เมื่อเช้านี้ เอาอันขี้แพะไหมคะ เอาขี้แพะไปใส่อัน ต้นผักหวาน ผักหวานกำลังป้งยอด เลยตักเอาขี้แพะไปใส่ แซ่บ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำเดียว มากินน้ำเดียว วันนี้บ่ได้โดด บักพริกโดดหอมแทน อันนี้ ใบสะเดา กินสดๆแล้ว กินสดก็ได้ลวกก็ได้ แซ่บๆ นี่ โดดหอมมาเนี่ย โดดหอม อันนี้ใส่ประกอบ กอกสามหน่วยพอเด้อ มักประกอบไหม อืม แซ่บหลาย เราก็จะกินกับ อืม อืม อันใบสะเดา สะเดาแซ่บๆพี่น้อง อืม ก็หอมแดง หอมแดงปลูก ปลูกใหม่ๆ ถอนออกมาแล้วก็ไปล้าง ใครเคยกินแน่ตำกุ้ง ปกติน่ะตำดิบมันก็แซ่บเด้ แต่ว่ามื้อนี้ตำสุกเพราะกุ้งมันเสียชีวิตแล้ว มันเสียชีวิต เป็นยังหัวคือเสียชีวิต เมื่อเช้าเนี่ย เข้ามาขาย มกละสามบาทพี่น้อง มกละสามบาทบัดนี้นั่นโอ้ยว่าสิซื้อมกเดียวกับย่านบ่อิ่ม ซื้อสามมก ตอนซื้อมันก็ยังบ่ตายแล้วเนาะ บัดพ่อ ลูกค้ามาตัดผม ลูกค้ามาไดผม มันโดนมันก็ตายตัวเนาะ อ่ะแซ่บๆ อืม ถ้าไม่มีพริกก็ต้องโดดหอม อืม แซ่บเด้อแซ่บเด้อ มื้อนี้วันสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เจ๊ตังกับ ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อ เป็นหยังบอก ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ เจ๊ตังมื้อนี้ก็ได้ สิเข้าสามร้อยจะได้กะขอนักเด้อค่ะขอให้ซอยมีกำลังใจมาอีกนำแน่ใกล้สิฮอดสามร้อยแล้วจ้าวันวาเลนไทน์นี่ถ้าเป็นไปได้กะ ขอให้ถึงสามร้อยหน่อยเถอะ เจ๊ตังก็ฝากกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าเด้อจ้า ไม่มีอย่างหลายช่องเจ๊ตัง สบายสบายสไตล์เจ๊ตัง เฮ็ดอาหารแน่กินแน่ เฮ็ดผมแน่จะตามภาษาคนวิถีชีวิตแบบคนผู้ไทยเนาะเขาเอิ้น อยู่แบบบ้านๆแหม อยู่แบบบ้านๆกินแบบบ้านๆ เจ๊ตังอาจจะแบบ บ่ค่อยสวยคือร้านอื่นเขาไหมร้านอื่นเขาจะแต่งตัวสวยงามพันนี้เนาะ โดดพี่น้อง แต่ว่าร้านเฮานี่เป็นแบบสบายๆไหมคะ อยู่บ้านนอกเฮาเนาะ อยู่ง่ายกินง่ายกินจะไดก็ได้ มักกินอาหารบ้านเฮา อันนี้นะ ตำกุ้งเนี่ยมันจะข้าวเดียวกับผักกระเดา แซ่บ ขาดไม่ได้คือลูกโดด ขมได้พี่น้องอะ ก็แซ่บ ขมอำลำ ขี่รถไปบางหันเนาะอยู่ข้างทางโอ้ยเห็น ยอดผักขี้เหล็กว่าสิไป ว่าจะไปเก็บมา ต้มไว้ ต้มไว้แล้วก็แกง แกงใส่ไข่มดแดงเดี๋ยวจะไปแย่ไข่มดแดงอยู่มื้อนี้ถ้าว่างไหม ถ้าลูกค้ามาก่อนก็บ่ได้แย่ค่ะ บ่เผ็ดเด้สามสิบเม็ด อืม ข้าวติดมือ เป็นยังบ่คือติด ไปปลูกผักแม่เมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยข้าวติดมือเลย ปลูกหอม ต้นบักนาว แซ่บๆนำกันนะจ้า โอ้ยขนาดบ่เผ็ดเด้อเนี่ย ให้กินสองสามหมากเนี่ยกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่สามสิบเม็ดนะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ตำหลายกุ้งประมาณพันตัว พริกสามสิบเม็ดกุ้งหนึ่งพันตัว เอ่อผงนัว ผงนัวไม่ได้ใส่เยอะนะหนึ่งช้อนชา ไม่เยอะดอกหนึ่งช้อนชา ปลาร้าอีกปลาร้าอีกสามช้อนโต๊ะน้ำปลาอีก น้ำปลาก็ประมาณสองช้อนชา มะนาวอีกมะนาวครึ่งซีกมะกอกอีกสามลูก อันนี้เป็นสูตรตำค่ะตามสูตรนี้เลย ถ้าใครไม่กินเค็มก็อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ได้เค็มหรอก ก็ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมสักห้ากีบ เสร็จแล้วก็ใส่หอมอีกจักสิบกีบในนี่ก็มีหอมเลยเด้นี่ยังมีหอมอีก หอมหอมแน่ๆข่อยมื้อนี้ ลูกค้าหอมแน่ๆ ว่าสิแล่นออกกำลังกายบ่ได้แล่นเลยมื้อนี้ สายก่อนพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าก็ค่ำแล้ว บ่แม่นค่ำแม่เว้าผิดสายแล้ว ลูกค้ามาตัดผมพอดี อ่ะลูกค้ามาอยู่แล้วพี่น้อง ก็ดีก่อนจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เจ๊ตังไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าทุกคน